สีไหนมีให้เลือกหมดเลยอยากได้แผ่นชาเกรกูดเอาไปแปะที่เสื้อได้รูปภาพนะคะที่เป็นเล่าเลือกเดิม ไอเดนสเปสวอล์นะคะที่เป็นสงครามระหว่างเจไดกับเซฟเมื่อแบบ5้าพันกว่าปีก่อนนะซึ่งมันเกลดขึ้นก่อนในหนังอีกแล้วเราอ่ะก็จะเห็นได้ในหนังเรอจะได้สดใสนะที่ตอนพอปัทชินเขาแบบรีวิวตัวเองให้อนาทินทราบว่าเขาเป็นเซฟหรอก็จะมีภาพนี้อยู่ด้านหลังนี้นี้จะขายของเพแบบของไทยเอ็น ไลเซเบอร์นี่นี่ไลเซเบอร์แล้วก็แบบแฟเบอบร์คริสตัลคือแฟลเบอร์คริสตัลนะคะที่อยู่ในโฮโลคอนโฮโลคอนค,คืออะไรโฮรรโลคอนคือเหมือนอุปกรณ์อะเป็นแบบเป็นทูนึงอะที่เหมือนแบบทำให้เราสามารถแบบรับรู้ถึงความรู้และสติปัญญาของมันเจไดคนเดินได้สมมติเราเลือกซื้อคริสตัลใช่ป่ะแเ้ามาใส่โฮโลคอนไอของเล่นเนี้ยจะทำให้เราอะ สามารถได้ยินเสียงเจไดพูดกับเราได้คือเราก็ต้องแรนดอมเนะเราไม่รู้ว่าคืออะไรเป็นของใครแเ้าจะโชว์ ตรงนี้เป็น resistant base นะคะอันนี้ก็คือ X wing model RC2 ก็คือ r z 2นั่นเองนะคะนี่ A <Okay. S 1> ส่วนอันนี้คือ X wing model T70 นะคะโอวนี้อากาศดีส่วนอันนี้ข้างหลังมีก็คือเป็นอ้เครื่อง Rise of Resistance ที่เรา จองคิวไว้ตื่นมาเมาตื่นมาก่อนเจ็ดโมงลยวก็กดเอาคิว virtual q นะคะก็เดี๋ยวเราจะเป็นกรุ๊ปที่ร้อยหนึ่งในบอร่ยหะจะเล่น r r i s e of the resistance ือต้องจอง virtual q มาก่อนนะนะวอร์รีเจม์รูปเจ็ดสิบสามสิ่ซึ่งเราอะร้อยหนึ่งเดี๋ยวค่อยกมาใหม่ก็ต่อไปนี่ก็คือ r e s i s t a n c supply นะคะก็จะมีแบบพวกชุดแบบไทรอดสีต่างๆมีแบบอุปกรณ์เฮลมง,งเฮลเมทของฝั่ง r e s i s t a n c นะคะเนี่ยแฟนถือจะไม่มีได้หรอ เป็นของที่แบบมูลค่าสูงฮะแต่ไม่รู้จะใส่ไปไหนไแต่คือแบบคิดออกมาว่าถ้าเกิดเราเป็นแฟนคาวานเราเราก็อยากใส่เสื้อคลาสก,ก็คือห้าสิบเหรียญจุดจุดมีราคาสิบเหรียญสูตน,น้ำสามสิบอันนี้คือกการาคาไม่รวมแท็กนะผัดลมผัดลมก็ปร,ระมาณยี่สิบเหรียญใช่ไหอันเนี้ยชุดแท้น่าจะประมาณแปดสิบเนี่ยคือ ราคาเนี่ย e ฟังปูติเย่นะคะอันจะเป็นของพรีเมียมหกร้อยเหรียญกำลังเดินไปที่เครื่องเล่นแล้วเพราะว่าถึงคิวเราแล้วแฟนรี่ปเอาไปนะ BB-8, is everyone assembled? Yes. Good. Shouldn't you be a pie prep? Recruits, thank you for joining the cause. A covert Resistance team led by my friend Finn has infiltrated a First Order Star Destroyer that is now headed to this system. Your outpost on Batuu is no longer safe. We have transports waiting to take you to General Organa's secret base on Pukala. I'll regroup with you there. The resistance desperately needs your help in our fight against Kylo Ren and the First Order. Remember, it is vital that you keep the location of the Bokar base secret. Lieutenant Beck, one of our top commanders, will lead you. quickly. Right. to Just myself. Straight line, right there. Alright, thank you. Your meager resistance. You chose the wrong side and now you will pay. The resistance prisoners. You have what I want. A probe droid. You're lucky it didn't spot you. Take those turbo lifts and stay out of trouble. Hey, you're not authorized. Wait, you're not on the door's in the front. Everyone, brace! Everyone, brace! Find an alternate route. Who oh, picked these two droids anyway? Have a good time. The escape pods just us. We. Why are you going up? I said down. Up is bad. Up is real bad. They have neither the resources nor the courage to engage us. You underestimate their conviction? Raise the shields. Shields. I see no evidence <laughs> now. They are. all to the elevator shaft. The prisoners have escaped. Oh please ultimately all There's nowhere to the There's no escape. Great job, recruits! Thanks to your heroism, the location of the resistance base is secure. BRAVO! Yes, 5, you too. <S <S <ans> รู้สึกผิวเดี่ยวจะต่อแถวกินนมแปรบดูมิลดูมลิมลมก็คือตามเรื่องนะตามเรื่องคือนางก็เป็นนมของตัวบานซ่านะฮะตรงเนี้ยนมทั้นคัลทรีมาง์ลูอ่ะมันจะเป็นแันเบสนะคือใครที่เป็น,น,ปนดีแกนกินได้ ก t yeah. ตัวบานซา้คือตัวนี้นะตัวนี้นะไดนะ้น้องมาแล้วน้งนมสีสีฟ้า blue milk นะคะในสิ๊เปอร์ที่เป็นวอเนียก็เดี๋ยวจะลองชิมดูัน,น ไม่ได้โลชั่นเหมือนนมอ่ะมันเป็นแบบมันมีเปรี้ยวๆดน้วมันเหมือนนมเปรี้ยวอืมเหมือนนมเปรี้ยวได้ถามว่าอร่อยไหมอร่อยเพราะเข้าใจแล้วว่าทำไมคนถึงชอบสั่งทานกันนะคะส่วนซิปเปอร์อันนี้เรารสึกว่าแบบคือเห็นบางตัวบาน่าเรารสึกว่าราคามันก็ ถามว่าสูงไหมก็สูงนะก็แบบ19.99ยังไม่รวมแพ็กแต่มันดูแบบก็แข็งแรงดีอะไรเงี้ยก็สามารถใช้ต่อได้เผื่อแบบใครเป็นแฟนซา s โบเลินถามเอามองนี้พอดีก็จะพาไปดู first order cargo นะคะก็จะมีนี่ชุดข้งต่างใครที่เป็นแฟนตัวยงวก็คือ ซื้อได้นะชุดเนี้ยซื้อได้ประมาณหกร้อย oh, เหรียญมั้งอืมก็คือลองผ่อนได้อะไรได้ราคาย่อมเยาหน่อยก็นี่เออแต่ถ้าเกิดแบบมีทุนเนะซัดก,ก็นี่ลองได้หกร้อยสิบหกเหรียญมั้งนี่นะคะหมวก <laughs> wow. Well, I just picked your light paper. คนอหนางที่เห็นนะคะว่าชานไคโรเวนแล้วก็หลอมสตอลคิตอะมันก็จะมีความแบบพูดจาแบบฟ้องแกล้งบูลลี่แบบคนที่เดินผ่านไปมาอย่างแบบสัญนาณแล้มันก็ตลกดีเลยอย่างน้บางคนเขาแบบมาเขาก็จะพยายามแบบมาถูกโดนแกล้งอยู่ตรงนี้เออเด็กก็ไม่เละาเวนนะแต่ก็มันก็ไม่ได้แบบอุนแรงอะไรแต่ก็เป็นแบบขำๆถ้าเกิดใครแบบชอบโดนแกล้งแบบใหญ่ อย่างมีจีนอยากแบบอยากเก็บบรรยากาศความรู้สึกหนีไว้ก็มาเสนอตัวให้เขาจิกเราเล่นนะคะเสนอติีก็บาบขายของซึ่งตรงเนี้ยตรงเนี้ยฉันชอบมากเลยอ่ะรู้สึกมันแบบมันให้รรยากาศที่แบบสมมาจริงมาสมมาจริงเดี๋ยวขอแหวะมาตรงนี้กันเป็นวอตเร่ฟาวเทนนะ ซึ่งคุณก็เห็นปะเกรดคะม,มันจะมีตาแบบมอนสเตอร์โผล่ออกมามันคงตีมอยู่นะคะกดน้ำได้เออแต่ถ้าตรงตรงเนี้ยมันจะมีตาสับประรดโผล่มาคุณกนอยากได้น้องโคสจะรู้สึกว่ามันไร้สาระไม่รู้จะมองไปทำอะไรน่ารักมากเลยน,น้องโคสน้องเป็นเด็กดีเลย าตรงนี้จะเป็น Creature Store ขายสัตลาดปลาดเต็มเลยตลาดในที่นี้คือแบบตลาดจริงๆ <c oughs> มันมีเสียงน้องแบบตลอดเวลาแบบมันก็คลิปที่อยู่เหมือนกันกลัวมากที่พายเอาไว้ในบ้านแน่ๆนะปวอยากได้อะไรบ้างในใน จริงๆแกมันเป็นสิ่งที่แบบเรยในร้านแม่ดาจริงๆพ <c oughs> อได้เรียนก็ขายของเล่นต่างๆแุ่กตาต่างๆนี่อันนี้น่ารักเนาะแคงอ่ะยี่สิบสามเหรียญเนี่ยตักวกูก็น่ารัก <c oughs> น,น,น่ารักมากเลย <c oughs> อ่ะน,น,น่ารักอ่ะน,นี่นี่ชิวี่น่ารักอ่ะ อันนี้ Black Spire จะขายพวกชุดตัวละครนะคะแบบพวกคอสตูมคือหรือว่าเสพเจ็ดแทกมีเตรียมต้อมลับซีรีส์ที่กำลังจะมาในดิส n ี y พลัสแน่นอนชุดแบบที่น่าแบบฉันไม่อยากได้ชุดแต่ฉันรู้สึกว่ามันแพงวมันเป็นสิ่งที่แบบ เวลาบอกแม่ที่ไดว่าแม่ไม่อยากได้ชุดแบบตัวละครแม่ก็จะแบบด่าน้องแบอบกไม่ได้นะ้องกลมาที่ไอเดอรี่นที่ขายของเล่นขายตุ๊กตานี่อันนี้อันนี้อันนี้อันี้ Chance c u e คือลูกเต๋าอ,อ่ะที่แบบไฟกรันจินเขาแบบขออ,อยอ่ะตอนพนันว่าจะเอาแบบแม่หรือเอาอนาคินมาที่แบบสิบเหรียญน,นี่ก็คืนของเล่นแบบเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะ นนีบ่อนแคใจก่อนสื่อกับเรียนที่บ้านได้ก็ <S <S จะเป็นเพชรคก่กับเโล่่ายป๊อคอร์ <S <S นเหมือนรสชาติมันจะเปลี่ยนไปแล้จะไม่ได้ว่ามันถกไปเลาเข้าใจปอคอร์นนี้จะเป็น, blend, น,นเลนเนาะซีซนอลเซเวอร์ป๊อปอรเลนออยล์ด้วยก็สุขพาพดีขึ้นมานิดนึงไ e ่ v e n c h o c e b a n a อ่าเอาก้เดรช็อกโกแลตบานาน่าฉันเอ thank you <The sea. S 1> thank you ได้ป๊อปคอร์นมาแล้วนะคะเดี๋ยวจะไปหาที่ผ่านน้องลองมานั่งตรงนี้ก็จะก็มานั่งค่ะลองกินป๊อปคอร์นก่อนเพราะเขาบอกแบบมันต้องกินมันต้องรองเพราะว่าป๊อปคอร์นรสชาติมันเป็นช่งชวงๆของมันซึ่งเราคิดว่ามันคงมีแบบช่วงที่มันเป็นรสชาติพิเศษจริงๆอะแต่ว่าวันนี้มันมีแค่กล้วยหรือสักหลายกล้วย อร,อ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 ร่อยนะเพราะแบบก็เขาบอกว่ามันกล้วนหน่อยนะมันมะพร้าวรู้สึกผิดน้อยลงนิดนึงนั่งแล้ท่าเหมือนตัวเกียวบราวน่าที่มาในรูปแบบบัพปอนแล้วมันก็มีช็อกโกแลตด้วยที่แบบให้เช้าช็อกโกแลตด้วยกลวยด้วยฟังนะ ถึงเวลาแล้วที่เราจะได้มาทานอาหารนะคะเพราะว่าจองไว้ก่อนหน้าน,นี้แล้วก็คือที่ d o g Way สเนะคะก็เ๋ยวลองเข้าไปดูว่าได้หรือาาร่ะนี่คือเฮ้ยเกรกูดอ่ะบรรยากาศข้างในจะเป็นแบบนี้นะดีมากเเราจองมาแล้วเราไม่ต้องรอคิวอีกใ <Hi. S 2> ช่อใเออ six eight o four เร <Thank> okay, ื่องอาหารมาแล้วนะคะไม่ต้องรอคิวด้วยเพราะว่าเราทำการชั่มาแล <S <S อันนี้ที่สั่งมาก็จะเป็นบัตชวนบีฟฮอตโรสนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นขนมหวานก็คือเป็นบัตูวอนน้องจะเป็นแบบช็อกโกแลตเค้กที่มีความอร่อยมากทุกคนบอกมา่ เดี๋ยวจะลองกินดูมีคนบอกว่าร้านเนี่ยคือเป็นร้านอาหารที่ดีที่สุดในดิที่าดเลยเนาะหมดเรียบร้อยแล้วอร่อยต่อไปนะค่ะนอนผมเป็น ตอน,นที่จิสนนี่ไล่ก็คือแบบไดลายแตกนี่นะั้เป็นแบบนี้นี่อะมันมีความพันชีดขอ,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 ดองอะไรหน้าเหมือนมันเป็นแบบ ไช็อกโกแลตมูสข้างล่างก็เป็นแบบเหมือนเป็นโฟเลเลอร์เป็นแบบเป็นช็อกโกแลตเฟรนชี่เฟรนชี่อ่ะอร่อยแต่ว่าให้เทียบกันชอบคอสเมติกควีนออฟที่เอเวนเจอร์แอมปั๊บมากกว่าแต่บรรดาคนชอบนะถามว่าอร่อยไหมอร่อยแต่ว่าถ้าเรียกกันเราชอบอันอันคอสเมติกควีนออฟมากกว่าขันนี้มันแบบมันช็อกโกแลตเลยซึ่งเราไม่ได้เป็นแบบ บิ๊กแฟนน้ำชาลยจิ้หนักนั้นแต่ว่าชอบที่ไหนมั้นมดความืผลไม้เพื่อเฟรเอลมเพื่อได้ชอบคอสเมติกครีมออ